คำว่า singularity ที่พูดในหัวข้อวันนี้นะครับ
เออ
มันมาจากคำว่า technological singularity
ครับ
บางทีก็เรียกตัดสั้นเหลือแค่ว่า the singularity คำเดียวเลย
เออ ครับ
ต้องมีคำว่า the ด้วยนะ ถ้าจะพูดคำว่า singularity ลอยๆเนี่ยมันหมายถึงหลายอย่าง
อืม
มันอาจจะหมายถึงเรื่องคณิตศาสตร์
ครับ
เรื่องดาราศาสตร์ เรื่อง
อืม
เอกภพศาสตร์ เรื่องฟิสิกส์ เรื่องอะไรได้หลายอย่าง แต่ถ้าพูดว่า the singularity เนี่ยเราจะหมายถึงเรื่องเกี่ยวกับ
อืม
AI
เออ
มันมีอีกคำหนึ่งที่คน ตั้งขึ้นมาคือคำว่า intelligence explosion การระเบิดทางสติปัญญา
ครับ อืม
คำนี้ก็มีความหมายเดียวกัน
อืมครับ
มีคนบอกว่า AI เนี่ยนะครับ อาจจะ ทำให้เกิดการสูญพันธุ์ของมนุษยชาติ
อืม
คือถ้า AI มันถึงจุดที่เป็น the singularity หรือว่า explosion เมื่อไหร่เนี่ย
ครับ
เมื่อนั้นอะ end of the world
อืม
apocalypse
อืม
Armageddon Kingdom come
<chuckles> เอา <chuckles> ครับ เอออันนี้ก็เป็นคำถามที่เรา สงสัยแล้วก็ไม่รู้เนาะว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
ใครได้เป็นคนพูดคำนี้ครับ AI อาจจะทำให้มนุษย์สูญพันธุ์
ไม่ทราบ
คนที่พูดเนี่ย เป็นคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยใช่ไหม เป็นคนที่แบบ เดินไปเดินมาตามถนนโดดมาจากรถสองแถวแล้วก็เบลอมาแล้วก็มาพูดอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่
ไม่ใช่ คนที่พูดคือคนนี้
ว่าแล้วเชียวมันต้องอัจฉริยะเลยอ้าวถ้าคนนี้พูดเราต้องฟังอะ
<laughs>
ครับ
คนนี้คงไม่ต้องบอกว่าเป็นใคร เพราะว่าเขาก็คือสตีเฟนฮอว์กินใช่ไหมครับ
อา ครับ
สตีเฟนฮอว์กินเนี่ยมันยังไงอาจารย์พอจะบอกได้ไหม
โอ้ไม่ผมพูดไม่ถูกอะครับอาจารย์
สตีเฟนฮอว์กินก็เป็นนักฟิสิกส์ใช่ไหมครับ ที่กำลังศึกษาต่อยอดงานของไอน์สไตน์อยู่ในเรื่องทฤษฎีสัมพัทธภาพ
ครับ
โดยเขาจะไปมุ่งประเด็นเรื่อง เกี่ยวกับ หลุมดำ ซึ่งไอ้หลุมดำเนี่ยมันจะมีส่วนคล้ายๆการเกิดบิ๊กแบงอยู่ ช่วงต้นของการเกิดบิ๊กแบงคือก่อนที่จะมีบิ๊กแบงหรือว่าก่อนที่จะมีเอกภพเนี่ยมันยังไม่มีทั้งอวกาศแล้วก็กาล คือไม่มี space ไม่มี time ใช่ไหม ไอ้ช่วงที่มันจะเกิดบิ๊กแบงช่วงนั้นอ่ะมันมีชื่อเรียกว่า singularity ด้วย
อืม
แล้วก็ไอ้ singularity เนี่ยมันมีสภาวะเนี่ยมันอยู่ใจกลางของหลุมดำด้วย คือขอบขอบหลุมดำเขาจะเรียกว่า event horizon ใช่ไหม แต่ว่าไอ้ตรงกลางตรงที่ว่ามวลเป็นอนันต์ตรงนั้นเรียกว่า
ใช่
singularity
อืม
คำว่า singularity ถูก overload เป็นหลายสิบแบบเอามาใช้กับ AI ด้วย
อืม อืม
แต่ว่าตัวฮอว์กินเนี่ยเขาเป็นอัจฉริยะในประเภทที่ว่าเขาคิดเยอะในหลายเรื่องรวมกระทั่งถึงเรื่อง AI ด้วย
อืม
แต่ว่าฮอว์กินตอนนี้ก็ขอให้ มีความสงบ ขอให้พักผ่อนอย่างสงบ เรามาดูคนที่ยังมีชีวิตอยู่ตอนนี้ดีกว่า อีกคนหนึ่งที่พูดประโยคนี้ก็คือคนนี้
อ๋อ <chuckles>
<laughs>
นี่เขาเรียกว่าเฮียครับ ครับ
เชียอะไรใช่ไหม
ครับเฮีย
เป็นคนที่มายืนให้สัมภาษณ์อยู่ในศูนย์อวกาศเมื่อตอนสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมครับ
อืม
ตอนที่มีการปล่อยจรวด อะไรนะ Dragon ใช่ไหม
ครับ
Dragon Endeavour อะไรอะไปเพื่อมี payload พิเศษเป็นมนุษย์สองคน
อาเราก็ได้ดูแล้วเราก็ติดตามกันอย่างตื่นเต้นทีเดียว ก็ดีครับ
ใช่ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนกัน
ครับ
เดิมจะเป็นการขนสัมภาระไปที่สถานีอวกาศใช่ไหมครับ คือเอาเสบียงไปส่ง แต่ว่าคราวนี้ส่งคนไปได้
ครับ
คือคนก็ลุ้นกันน่าดู โอ้อย่าระเบิดนะอย่าระเบิด เราก็นั่งดูไปนั่งดูไปอย่าระเบิดอย่าระเบิด
อ้าวถ้า Elon Musk พูดอย่างงี้ แล้วเขาทำหุ่นไอ้ทำรถ อัจฉริยะเสียขนาดนั้น <chuckles> ถามพูดต่อ
ใช่ครับ เพราะเขาอยู่ในวงการนี้แล้วเขารู้เห็นเรื่องนี้เยอะไง
ครับ
ธุรกิจของเขาเนี่ย
อ๋อเขาก็เลยพูด อืม
ธุรกิจของเขาเนี่ยทำอยู่บนรากฐานของ AI ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถ เทสลาก็ดี หรือว่าธุรกิจอวกาศ SpaceX ยาน Falcon ก็ดี มันก็ยานอะไรอีกลำนะที่ใหญ่ๆเลย เวลาที่ re-entry หรือว่ากลับมาที่โลกก็ลงมาจอดอัตโนมัติ บนแท่น
Heavy เปล่า Falcon Heavy หรือว่า
Heavy Falcon Heavy ใช่ไหมครับ
ครับ
สามารถลงมาจอดเพื่อเอากลับไปใช้งานใหม่ได้นั่นก็ใช้ AI แล้วก็เขาก็ทำเรื่องเกี่ยวกับ
อืม
AI หลายอย่างก็ทั้งเขา รู้ไส้รู้พุงมันอ่ะว่าบอกว่า
อา
เนี่ย อาจจะ แย่ได้นะ
อะฮะ อื
ทำไม
ม
บางคนถึงออกมาพูดแบบนี้
อืม
ดูหนังเยอะหรือเปล่า
อืม
อย่างเรื่องเนี้ยอย่างตัวเนี้ยหุ่นยนต์ตัวนี้มาจากหนังเรื่องอะไรครับ
คนเหล็กเปล่า Terminator เหรอ
คนเหล็กใช่ไหมหุ่นยนต์รุ่น
เออ
T-800 ใช่ไหมครับ
โอ้โฮครับผม
ไม่คิดทำอะไรเลยนอกจากตามล่าฆ่าคนอย่างเดียว
เออแถมอมตะอีกต่างหากโอ้โฮอึดมาก ครับ
เพราะอะไร มันต้องฆ่าคนทำไมมัน AI มันถึงได้ใจร้ายมันเป็น หรือว่ามันเป็นแค่
อืม
หนังดูสนุกสนุกหวือหวาเป็นแค่นิยายวิทยาศาสตร์ที่แบบเอาไว้หลอกเด็กเป็นเรื่องไร้สาระ
อืมอืม อืม
มันไม่มีจริงหรอกอะไรแบบนี้ หุ่นยนต์อะไรมันจะมาฆ่าคนทำไม มีแต่แบบนี้
<chuckles>
<laughs> มีแต่แบบทุนี้
นี่ ครับ นี่คนสั่งเลย ไม่ใช่หุ่นยนต์สั่ง
อันนี้ไม่ใช่ AI อันนี้คนขับ
ครับผม อืมอืม
อันนี้เป็นสิ่งที่เรียกว่า ยานบิน เครื่องบิน รบไร้คนขับ
เออ เดี๋ยวคนขับ Unmanned อืม
Unmanned Combat Aerial Vehicle UCAV ที่เห็นนี่เป็นของกองทัพอากาศ USAF รุ่น MQ-9 Reaper บางทีก็เรียกว่า Predator B ใช่ไหมครับ เวลาเราดูในหนังเราก็จะเห็นประจำใช่ไหม ไอ้พวกแขกมันอาละวาดพวกแขกมันเอาระเบิดบอมติดตัวมันจะไปถล่มเราเอาส่ง UAV นี้ไป นักบินเขาก็แค่เข้าไป ในเป็นอะไรเป็นคล้ายเป็นเคบินแล้วก็ข้างในนั้นจะมีเครื่องขับมีตัวขับใช่ไหม มีหน้าปัดมีจอยสติ๊กมีอะไรใช้รีโมท
อ่ารีโมทไป อา
ขับออกไป
ครับ
พอถึงบ้านแขกปั๊บยิงลงไปถล่ม บางทีก็พลาดไปโดนเด็กตายมั่งอะไรมั่ง
อือฮึ อะฮะๆ
ไอตัว Reaper หรือว่า Predator เนี่ยตัวมันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรนะครับเทียบขนาดรถบรรทุกน้ำมันนั่นเห็นไหม
อ๋อครับ
กะว่าขนาดมันก็เท่ากับรถบัส นี่มันเป็นหุ่นยนต์บินได้นะครับแต่มันไม่ใช่ AI คนขับ
อือฮึ อืม อืมอืมอืม
แต่ทำไมรู้ไหมครับไอ้นี่มันของโบราณนะ20 ปีก่อน อะไรที่เราเห็นในหนังหรืออะไรที่เราเห็นในสารคดีอะไรพวกนั้นมันเป็นเทคโนโลยีทหารโบราณที่เขาปิดที่เขา
อืม
unclassify แล้ว
อ๋อครับ
ไอ้เทคโนโลยีที่เขาใช้ในปัจจุบันเนี่ยเราไม่รู้หรอกมันเป็นยังไง
อ๋อครับ
แต่มันมีแพลมๆออกมาบ้าง เช่นตัวนี้
อืม
Thinking Drone
แพมๆเอาแล้วไหมล่ะ
มีแพลมๆมีหลุดๆออกมาบ้างอันนี้คือ Thinking Drone นะครับอันนี้เป็นโดรนที่ คิดได้นะ
เอา
เป็น AI นะบินด้วยตัวเองนะ
เอาเลย
ตัวไม่ใช่เล็กๆนะครับ
มันต้องมาเจริญมันต้องมาเจริญในเรื่องพวกนี้นะอาจารย์นะ
ใช่
<chuckles>
ก็เนี่ยครับ
เออครับผม หนังฮอลลีวูดก็มีนะมีเยอะเลยแพมๆอย่างเงี้ย
มีสตังค์เยอะก็แต่รูปนี้เป็นรูปถ่ายจาก กองทัพอากาศกองทัพเรือ
ครับ
US Navy นะครับ
ครับ
กองทัพเรือของสหรัฐนะ ไอยานลำที่เห็นเนี่ยมีชื่อว่า X-47B Pegasus
อืม ครับ
อ่านแล้วอะไรไม่รู้ Pegasus หรือ Pegasus แล้วแต่
คนไทยก็ Pegasus <chuckles> Pegasus <chuckles>
ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เจ็ต มีพิสัย2 กิโล
อา ครับ
2,000 ไมล์นี่ 2,000 ไมล์นี่คือ 2 กิโลไมล์ใช่ไหม
น้อย แต่มันน้อย 2,000 อุ๊ยไม่ดิ2,000ไมล์ก็ต้องเกิน2,000กิโลครับผม
ตีซะว่า 2,500 กิโลแล้วกัน
อ้าวได้ต้องเกินอันนั้นหน่อยหนึ่งอาๆครับผม
แล้วก็ payload นะครับ20 กิโล หมายถึงว่ามันทุกระเบิดได้ไม่ทันโทษ 2,000 กิโล
อ๋อ อ๋อครับ
แล้วก็ มันขึ้นลงจาก เรือบรรทุกเครื่องบินนะครับ ขึ้นเองลงเองนะ
สายเยอรมัน อะฮะ
สายเยอรมัน ขึ้นเองลงเองนะครับ
อ๋อ
ไม่ต้องมีใครขับนะ
อา
ถ้าเราไปถามนักบินขับไล่เครื่องบินอะไรพวกนี้นะ ลงจอดตรงไหนยากสุดเขาจะบอกว่าลงจอดเรือบรรทุกเครื่องบินยากสุดเพราะว่าทุกอย่างมันเคลื่อนไหวแล้วก็มันเล็กนิดเดียวกระจิ๋วเดียวมองจากอากาศ
โอ้
รันเวย์
ครับ
แต่นี่มันลงเอง แล้วก็มันเป็น
อืม
stealth นะครับ stealth คือมองไม่เห็นนะครับ
อืม
ไอ้คำว่า stealth ที่ว่านี่ไม่ใช่
อืม
stealth ต่อสัญญาณเรดาร์นะ stealth แบบว่ามันบินกลางวันเนี่ยคนมองขึ้นไปมองไม่เห็นตัวมันนะ เพราะมันหายตัวได้
โอ้โฮ โอ้โฮ
สาเหตุที่มันหายตัวได้เพราะว่าท้องของมันอ่ะเป็นจอ LCD ทั้งหมดเลย
ครับ โอ้โฮ
แล้วก็ด้านบนของมัน
<chuckles>
<laughs> ด้านบนของมันมีกล้องอยู่มันถ่ายรูปเมฆท้องฟ้าอะไรเนี่ยแล้วมันก็ฉายลงบนจอ
<chuckles> <chuckles> ครับผม เรื่องนี้เลยนะอืม
เพราะฉะนั้นก็ มองด้วยตาเปล่าไม่เห็น
เออ อาๆๆ
ไอ้เจ้าพีกาซัสเนี่ยนะครับ มัน ประจำอยู่ในเรือบรรทุกเครื่องบิน แต่ว่า
อืม
ขณะที่กำลังพูดอยู่เนี่ยไอ้นี่มันนานแล้วนะขณะที่กำลังพูดอยู่เนี่ยคาดว่าเขาคนในวงการทหารเขาคาดว่ามันน่าจะมีเรือบรรทุกเครื่องบินสำหรับไอ้
ครับ
stealth เนี่ยไอ้พีกาซัสเนี่ยโดยเฉพาะเลย
ครับ
เดิมมันอยู่ในเรือบรรทุกเครื่องบินที่มัน มีคนมีอะไรอยู่เยอะซึ่งมันอันตรายเพราะว่าศัตรูอาจจะยิง ขีปนาวุธมาถล่มเรือบรรทุกเครื่องบินอันนี้ได้ใช่ไหม แต่ว่าในสงครามสมัยใหม่เนี่ยมันจะไม่ใช้คนแล้วมันจะเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินที่ภายในจะมีเฉพาะ ไอ้ตัว
อืม
โดรนที่เป็น AI เนี่ยล้วนๆเรือบรรทุกเครื่องบินยุคใหม่อาจจะเป็นรูปร่างคล้ายๆแบบนี้
อืม ครับสุดยอด
ไม่มีคนขับ เป็น AI เหมือนกัน
อืม
รันเวย์คู่ขึ้นลงพร้อมๆกันได้
อืม
ฉะนั้นการที่บอกว่าหุ่นยนต์สังหารแบบ Terminator เนี่ย มันไม่มีเนี่ยมันไม่ใช่นะครับ
ครับ
AI ถึงจุดที่จะฆ่าคนได้หรือยังมันเลยจุดนั้นไม่นานแล้วนะครับ
ครับ
เลยจุดนั้นมาเป็น10 ปีแล้วนะ
อืม
มันไอหุ่นยนต์ที่เราเห็นในนี้ในหนัง Terminator มันอย่างว่าก็ยิงคน5 คน 10 คน แต่ไอโดรนมันถล่มจรวด 2,000 กิโลเนี่ยมันติดหัวรบนิวเคลียร์ก็ได้นะครับมันถล่มคนทิ้งเป็นพันเป็นหมื่นได้อย่างสบายๆ
อืม อืม ครับ